สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอเป็นรถ Isuzu dmax นะคะ dmax ปี 08 ค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ สีริ้วรอยบ้างนะคะทุกท่านเก็บงานสี 3 ชิ้นนะคะต้องการให้สวยให้วิงนะคะ ส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ รถบ้านนะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีค่ะ เป็นรถกระบะมือ 2 ปี 08 เครื่องเดิมโบเดิมนะคะ รีแมพเก็บสายไฟ ล้อขอบ 22 ค่ะ ช่วงล่างดีเกียร์ดีนะคะ สนใจ dmax ปี 08 คันนี้นะคะ ท่านสามารถนัดชมรถด้วยตนเองได้นะคะ รถอยู่ที่สมุทรสาครค่ะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ โทรคุยโดยตรงนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วย เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ